หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbrosaudio.com นะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเราสามผู้ brother นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมากับการ unbox ครับ และบวกกับ preview ไปด้วยนะครับกับ หูฟังนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับเจ้า dunu นะครับ DM 480 DM 480 มาพร้อมกับ Titanium Dual Dynamic In-Ear นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเรื่องนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะบอกข้อมูลของมันเนาะ เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เราก็จะเจอกับหูฟังครับ ซึ่งหูฟังก็จะเหน็บอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าที่ดูค่อนข้างสวยมากทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มามันมีอยู่2สีนะครับ มันจะมี Twilight Crimson นะครับ ซึ่งจะเป็นสีส้ม แล้วก็ Dusky Storm นะครับ ก็คือสีเทาตัวนี้นี่เอง ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีกระเป๋าอยู่อีกชั้นหนึ่ง ในกระเป๋าก็จะมีพวกจุกมาให้นะครับ เป็นจุกสำรอง แล้วนั่นก็มีสายมาให้ครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยจะเป็นสายทองแดงชุบด้วยเงินนะครับ เป็นหัว 3.5 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 2 พินนั่นเองครับ สายก็จะยาว 1.2 เมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นขนาดมาตรฐานเนาะ ทีนี้มาถึงพระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัวหูฟังนะฮะ เจ้าตัว dm-480 นั่นเอง ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ บอกเลย ตัวนี้ body เป็น 3D Print ด้วยนะครับ มีตัวอักษรบอกข้างอะไรเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ตัวหูนะครับ มันเป็น two pin นะครับ แล้วก็เอาสายมาต่อ อย่างนี้เสียงไปเลยครับ เรียบร้อย ซึ่งตัวสายก็จะมีจุดบอกนะครับ จุดสีน้ำเงินก็เป็นข้างซ้ายนะครับ แล้วก็จุดสีแดงก็เป็นข้างขวานั่นเอง นี่ครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า dm-480 นะครับ ซึ่งพอใส่เนี่ยค่อนข้างจะสนิทดีเลยนะครับ ก็อยู่ที่จุกด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อไปก็คือ ก็ลองหาจุกที่เป็นไซส์พอดีกับ หูของเรานะครับ แต่อันเนี้ยผมว่าพอดีมากเลยสำหรับผม ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็เข้าไปค่อนข้างจะลึกแล้วก็พอดีหูมากเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นครับก็คือมันเป็น two pin นะฮะ ก็ถอดสายได้นะครับ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอัปเกรดสายขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าใครสนใจก็คือก็สามารถที่จะเอาสายใหม่อย่างสายซาตินอะไรมาอัปเกรดมันขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งใครสนใจก็ติดต่อเราได้เช่นกันมีนะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองต่อ ดูนะครับว่าเจ้าหูฟัง dunu DM-480 เนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่ได้ลองฟังนะครับ เจ้า dunu DM-480 เนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่า dualdynamic ของเขานี่โหดจริงๆนะฮะ ที่ไดเฟรมเป็น titanium นั่นเองครับ ให้เสียงที่ดุดันมากนะครับ ใครที่รักในเสียงเบส เจ้าตัวนี้ก็แนะนำเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เบสที่จัดเต็มมากบอกเลย Impact ดีนะครับ มาเป็นลูกแล้วก็ชัดเจนนะครับ ลูกเล่นต่างๆ อะไรต่างๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับ แต่ก็เสียงเบสมันก็จะเยอะพอสมควรนะครับ บางทีอาจจะกลบเสียงอื่นไปบ้าง แต่ก็ไม่ทำให้เสียบรรยากาศนะครับ ยิ่งอย่างที่โมบอกครับ ถ้ารักในเสียงเบสเนี่ย น่าจะชอบมันมากๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าพอมันเป็นเสียงเบสหนักเนี่ย ใครที่ชอบความโปร่งใสนะครับ ชอบความแบบโล่งๆสบายๆ ตัวนี้จะ ไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเบสเหมือนกันเนี่ย อันนี้แนะนำเลย จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้อีกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นหูฟังที่สามารถถอดสายเพื่ออัปเกรดได้ จุกก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะหาอย่างอื่นมาใส่ต่างๆ นานาปรับแต่งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็อยู่ที่การใช้งานของ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังไงก็ลอง สนใจยังไงก็ลองเช็คลองฟังลองหาดูนะฮะ หรือถ้าไม่รู้จะฟังอะไรยังไงก็มาที่ร้านได้นะครับทดลองฟังกันได้ที่นี่เลยนะฮะ หรือถ้าสนใจสินค้ายังไงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้หมดไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า dunu DM-480 นะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่กับสินค้าตัวหน้านะครับ ถ้าชอบ นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ